ถูดีๆ ถูให้มันมีแรงหน่อยได้ไหม รีบๆถู จะได้เก่งเหมือนฉัน อาชีพแม่บ้านเนี่ย อย่าคิดว่ามันง่ายนะ เร็วๆ
ค่ะ ผู้จัดการคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี โอ้ อ้าย
ผู้จัดการคะ
อืม
เมื่อวานที่ผู้จัดการไปประชุมสาขาใหญ่ ท่านประธานว่าไงบ้างเหรอคะ
ก็จะว่าไงได้ล่ะ ก็พวกกรรมการ บ่นบ่นด่าด่าต่อหน้าท่านประธานอ่ะ หาว่าสาขาเราลูกค้าหายบ้าง พนักงานของเราพูดจาไม่ดีต่อลูกค้าบ้าง มากมายไปหมด <laughs> ไร้สาระ
แล้วแบบนี้ท่านประธานจะปิดสาขาเราหรือเปล่าคะ
คงไม่หรอกมั้ง ดูจากสีหน้าของท่านประธานก็ เฉยๆอ่ะ แกก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรสาขานี้อยู่แล้วนี่ ขณะที่นี่แกยังไม่มาเลย เออ แล้ววันนี้มีลูกค้าเข้าพักบ้างไหม
มีค่ะ มีคนนึงเป็นผู้ชาย แต่ตอนนี้ก็ได้เวลาเช็คเอาท์แล้วนะคะ ทำไมลูกค้ายังไม่มา งั้น ฉันขอไปดูลูกค้าก่อนนะคะ
ไปดูก่อนเลยไป
ขออนุญาตค่ะ เอ๊ะ ลูกค้าหายไปไหนวะ หรือว่า จะออกไปละ โอ้โห นี่มันนอนหรือมาเล่นผีผ้าห่มกันเนี่ย ทำไมถึงได้เละขนาดเนี้ย ไอ้ลูกค้าพวกเนี้ย มันไม่เคยเห็นอกเห็นใจแม่บ้านเลยที่ต้องมาคอยเก็บห้องให้มันเนี่ย เงิน นี่ลูกค้าลืมไว้เหรอเนี่ย หวานหมูเลย เย็นนี้ฉันจะไปช้อปปิ้งที่ไหนดีนะ กระเป๋ารองเท้า แต่ เราเป็นคนมาเก็บห้อง เขาก็ต้องรู้สิว่าเราเป็นคนเก็บเงินได้ ทำไงดี รู้แล้ว ก้อย
โรงแรมเรานี่โกงตั้งแต่ตำแหน่งแม่บ้านเลยเหรอ เราจะเจอคนดีๆในโรงแรมนี้บ้างหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลองดูอีกสักครั้ง
ก้อย ขึ้นไปเก็บห้องลูกค้าให้ฉันหน่อยสิ พอดีว่า ฉันปวดท้องอ่ะ
แต่ฉันยังทำความสะอาดข้างล่างไม่เสร็จเลยนะ ถ้าผู้จัดการลงมาเขาจะว่าฉันเอาได้อ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก ผู้จัดการเขาแอบหลับอยู่อะ ไปช่วยฉันหน่อย
แต่ว่า ฉันพับผ้าปูที่นอนไม่เก่งอ่ะ
ถ้าไม่ทำบ่อยๆแล้วจะเก่งได้ไง รีบไป ฉันปวดท้องเนี่ย
อืม
แค่นี้
เงิน นี่ ลูกค้าลืมเงินไว้เหรอเนี่ย ไม่ได้แล้ว ต้องไปแจ้งผู้จัดการดีกว่า
เฮ้ยโรงแรมเราก็มีคนดีๆอยู่นี่หว่า
ผู้จัดการคะผู้จัดการ
อะไรของเธอเนี่ยฮะ ฉันจะนอนเอะอะทำไม
หนูมีเรื่องจะแจ้งค่ะ
เรื่องอะไรว่ามา ถ้าไม่ใช่เรื่องสำคัญนะ แกโดนแน่
คือว่า มีลูกค้าลืมเงินไว้ค่ะผู้จัดการ
ลูกค้าลืมเงิน ลูกค้าลืมเงินไว้ในห้อง10 บาท20 บาทเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติ เธอจะแตกตื่นทำไม
นี่ค่ะ
นี่คือเงินที่ลูกค้าลืมไว้เหรอ
ใช่ค่ะ เราต้องรีบโทรแจ้งลูกค้าให้มาเอาเงินนะคะ ไม่อย่างนั้นลูกค้าเดือดร้อนแน่ๆเลยค่ะ
ฉันเป็นผู้จัดการ ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง เธอไม่ต้องมาสอนฉัน มีอะไรทำก็ไปทำได้แล้วป่ะ ไปซิยืนอยู่ทำไม
ค่ะ
เก็บห้องเสร็จหรือยัง
ยังเลยค่ะผู้จัดการ
เดี๋ยวฉันจะของีบที่ห้องนี้หน่อย ถ้ามีลูกค้ามาถามห้องนี้ ก็บอกห้องนี้ไม่ว่างนะ เข้าใจไหม
แต่ห้องนี้เป็นห้องที่ลูกค้าต้องการพักมากที่สุดเลยนะคะ ถ้าผู้จัดการทำแบบนี้โรงแรมเราจะขาดทุนเอานะคะ
เฮ้ย มันก็ขาดทุนอยู่แล้วป่ะ เธอเป็นเจ้าของโรงแรมเราจะเป็นแม่บ้านกันแน่เนี่ยฮะ ออกไปได้แล้วป่ะ
ขอโทษค่ะผู้จัดการ
โอ้ย โอ้ย ท่านประธานครับ
ใช่ ฉันเอง
ท่านประธานครับ ผมขอโทษนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาจะขโมยเงินเลยครับท่านประธาน
นี่ผู้จัดการเป็นขี้ขโมยเหรอ เราทำงานกับโจรเหรอเนี่ย
เธอด้วย เอาเงินฉันขึ้นมาเดี๋ยวนี้ อย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้อะ
อุ๊ย อะไรเหรอคะท่านประธาน ฉันไม่รู้เรื่องนะคะ
ได้ ถ้างั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
ค่ะท่านประธาน เงินอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เธอก็เป็นขี้ขโมยเหมือนกันนั่นแหละ ว่าแต่ฉัน
ยุ้ย นี่เธอไปเอาเงินมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ก็เขาเป็นคนเห็นเงินคนแรก แล้วให้เธอไปจัดห้องเพื่อจะโยนความผิดให้เธอไง
ยุ้ย
คือ
โอ๊ย
ท่านประธานคะ เราจัดเตรียมพนักงานชุดใหม่มาดูแลที่นี่ได้แล้วนะคะ
ต่อไปพวกคุณ3 คน ไม่ต้องมาทำงานที่โรงแรมผมอีก ผมไล่ออก
ท่านประธานหมายความว่าไงคะ ไล่ฉันออกด้วยเหรอคะ
เรื่องนี้เธอก็รู้ดี เอาเงินฉันขึ้นมา
เดี๋ยวนะ ทำความดีไป ก็ไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้นนี่นะ งั้น ขอสัก5,000แล้วค่อยไปทำความดีแล้วกัน
เป็นแบบนี้กันหมดเลยเหรอ
นี่ค่ะ
แหม ทำตัวไรเดียงสา ที่ไหนได้ ขี้ขโมยเหมือนกันแหละ
ไม่นะครับท่านประธาน ถึงแม้ว่าท่านประธานจะเอาคนอื่นเข้ามาทำแทนเนี่ย ก็ทำไม่ได้ดีเท่าพวกผมทำนะครับ
ใช่ค่ะท่านประธาน
โรงแรมนี้ไม่ต้องการคนเก่งที่คดโกง แต่ต้องการคนดีต่างหาก เชิญออกไป